และแล้วการรถทริปเที่ยวน่านก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปกินเที่ยวกันอีก 4 อำเภอ สันติสุข ท่าวังผา ปัว และเชียงกลาง พาไปนอนโฮมสเตย์กลางหุบเขาในหมู่บ้านของชาวลั๊วะ คือเป็นโฮมสเตย์บ้านไม้ที่น่ารัก และบรรยากาศดีมากๆ ไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนน่านกับแม่น้ำน่าน คือการไปเก็บไกสาหร่ายน้ำจืดที่อยู่ในแม่น้ำน่าน มาทำเป็นเมนูอาหาร นอกจากจะเอามาทำเป็นเมนูอาหารแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปทำเป็นของฝากหรือของดีเมืองน่านได้อีกด้วย และสำหรับสายถ่ายรูปต้องห้ามพลาด ถนนหมายเลข3กับวังศิลาแลง เป็นพิกัดถ่ายรูปในน่านเลยก็ว่าได้ ตามมาด้วยสายกิน พาไปกินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด ยืนยันได้จากคนในพื้นที่ คือคนเยอะมากๆจนร้านแทบแตก บอกเลยว่าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยว มาน่านต้องแวะร้านนี้ และสุดท้ายใครที่รักสุขภาพชอบกินผัก ทริปนี้มีโอกาสเข้าไปชมสวนผักแคลที่น่าน และได้ชิมเมนูเด็ด บอกเลยว่าใครมาเที่ยวน่านต้องมาลอง ตามไปดูกันว่าน่านเที่ยว4อำเภอ สันติสุข ท่าวังผา ปัว และเชียงกลาง ทริปนี้จะสนุกและน่าเที่ยวตามแค่ไหน
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนม่อนแกะเนาะนี่เลย ไร่ปางแกะข้างหลังคือวิวสวยมากอยู่กับวิวภูเขาแบบนี้เลย เป็นทางผ่าน ที่จะไป บ่อเกลือก็ได้ไปปัวก็ได้เนาะนี่เลยกำลังสวยเลย นี่อากาศเย็นๆไม่ร้อนมากเนาะนี่ มาแล้วมาให้อาหารแกะกันนี่อันนี้คือถาดละ40เนาะเอาคนละเม็ดนะ มาใครนี่นะชุบ มาใครสบตาคือได้นะ เฮ้ยแต่ที่นี่แกะไม่โดดอ่ะ <laughs> เนี่ยโอ้โหนี่ข้างหลังเราคือเป็น ฟาร์มแกะที่อยู่ที่เห็นวิวเนาะ อยู่บนม่อนนี่ มาตามมา บรรยากาศดีนี่ขนาดมาตอนแบบ เที่ยงเที่ยงเนาะโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย ค่าเข้า100แลกเครื่องดื่มส่วนลด แล้วก็อาหาร40เนาะ ก็ขับผ่าน ไป ทางบ่อเกลือปัวเนาะก็แวะได้นะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่พิกัดเที่ยวที่ท่าวังผานะครับนี่เลยวัดข้างหลังเราก็คือชื่อวัดหนองบัวเนาะเป็นหนึ่งในวัดที่ไม่ควรพลาดที่จะมาไหว้พระขอพรแล้วก็มาดูความสวยงามของโบสถ์ที่นี่เนาะนี่เลยสำหรับโบสถ์ที่นี่เนาะก็เป็นศิลปะของชาวไทยลื้อเนาะที่ ได้ทำขึ้นเนาะและอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เนาะใครที่เคยเห็นภาพวาดปู่ม่านย่าม่านเนาะที่วัดภูมินทร์ว่ากันว่าคือคนที่วาดภาพผนังของโบสถ์เนาะก็คือเป็นคนเดียวกับที่วาดที่นี่เนาะวาดที่นี่เป็นที่แรกแล้วค่อยไปวาดที่วัดภูมินทร์เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภาพเขียนด้านในแล้วก็ไปไหว้พระกัน นี่เลยเข้ามาด้านหน้าก็คือแบบสวยมากๆนี่ก็เป็นลักษณะงานของ งานศิลปะของชาวไทยลื้อเนาะชาวไทยลื้อนี่ก็คือ อพยพมาจาก มณฑลยูนนานของจีนเนาะ12 ปันนาอะไรเงี้ยก็ย้ายรกรากมาอยู่บริเวณ น่านเนาะนี่เลย นี่คือภาพเขียนที่เราบอกเนาะนี่ก็ ว่ากันว่าคือทิศบัวผันเนาะเป็นคนวาดแล้วก็ ไปวาดที่ วัดภูมินทร์ด้วยเนาะนี่ ก็คือเป็นภาพวาด ผนังโบราณที่แบบสวยงามมากๆเนาะดูจากคนแล้วแบบ หน้าตา ดูดี นี่ดู สวยมาก ให้ดูบรรยากาศด้านในด้วยเนาะก็ใครที่มาเที่ยวอำเภอท่าวังผาคือนอกจากคาเฟ่ แล้วก็มาเที่ยววัดได้เนาะวัดสวยๆหลายที่เลยและหนึ่งในนั้นก็คือเป็นวัดหนองบัวอย่างที่บอกนี่เลย อันนี้ด้านหลังเราก็คือจะเป็นพระประธานมีความสวยโดดเด่นพอด้านหลังเป็นภาพเขียนแล้วคือแบบสวยมากๆเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวเรา ไปเที่ยวพิกัดต่อไปกันต่อไป หลังจากที่เราไปเจอตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อเนาะของท่าวังผาเนาะเราก็เลยมาตามรอยตัวสาหร่ายไกยีเนาะก็คือเป็นตัวสินค้าที่เราไปเจอที่คาเฟ่นั่นแหละก็คราวนี้คือเราจะมาดูตัว ที่ต้นกำเนิดของสาหร่ายแล้วก็ไปดูวิธีการทำกว่าจะมาเป็นผงโรยข้าวเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ตอนนี้คือเราก็อยู่ แม่น้ำน่านแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าสาหร่ายไกจะอยู่ตรงไหนของแม่น้ำน่านเนาะไปดูกันและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แม่น้ำน่านแล้วเนาะก็คือตอนนี้คือ ชาวบ้านกำลังเก็บไกจากแม่น้ำน่านเนาะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่า ตัวไกจะ เป็นรูปแบบไหนเนาะนี่เลย อันนี้คือเป็นไก่ที่อยู่ในน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะใช่ค่ะนี่ก็คือจะเป็นไก่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในน้ำน่านค่ะนี่ก็คือเป็นแม่น้ำน่านทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ครับ อ๋อตรงนี้คือเป็นแม่น้ำน่านทั้งหมดเลยใช่ไหมครับก็คือปกติไก่ก็คือจะอยู่ตามหินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือจะเกาะตามก้อนหินค่ะขึ้นเองตามธรรมชาติเลยค่ะช่วงฤดูน้ำใสค่ะก็จะประมาณช่วงเดือนปกติประมาณช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมีนาคม
อ๋อ ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว
ครับผมขอดูไก่ที่เพิ่งเก็บมาหน่อยครับ
นี่ค่ะ
อ๋อก็เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้คือก็เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำให้มันแห้งอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจากกระบวนการนี้ก็คือจะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาแบบพวกเศษ
ครับ
ที่เป็นหญ้าเศษหินเศษทรายออกค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาไปตาก
ครับ อ๋อโอเคก็เดี๋ยวผมขอไปดูวิธีการทำด้วยได้ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บ้านของชาวไทยลื้อเนาะคือเป็นบ้านดั้งเดิมของที่คนที่นี่เนาะก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทำตัว ไก่ที่เราไปเอามาเมื่อสักครู่เนาะว่าเขาทำมาเป็นไกยียังไงเนาะก็คือวิธีการทำนี่คือจะเป็นวิธีการทำแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะคือวันนี้ก็คือจะให้ดูในวิธีการทำที่แบบสืบทอดมาจากบรรพบุรุษมาตั้งแต่ประมาณ200กว่าปีแล้ว
อ๋อครับ
ของชาวไทยลื้อค่ะตั้งแต่เก็บสาหร่ายจากแม่น้ำมานะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะค่ะเขาก็จะเอามาตากบนคา
ครับ โอเคงั้น
เนี่ยค่ะก็คือ
เริ่มจากไอ้ตรงที่เราเก็บมาแล้วก็คือ
ใช่ค่ะเก็บมาแล้วก็คือจะมีคุณยายค่ะที่นั่งอยู่ก็คือได้ค่ะเอาเศษหินเศษทรายหรือเศษหญ้าออกค่ะนี่ก็คือเหมือนกับว่าทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะค่ะก็จะเอามาตากบนแคร่หญ้าคาค่ะ
มาเราไปดูกันตรง อืม ก็ไอ้ตัวนี้คือหลังจากที่เราตากเสร็จเมื่อกี้ก็คือก็เป็นตัวไก่แห้ง
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นแห้งๆแบบเนี้ยค่ะที่จะเก็บเราจะเก็บไว้เนี่ยค่ะไว้แบบทำตัวกะยี
อ๋อ ผมจับได้นะ อ๋อครับ
ที่ชาวบ้านที่คุณยายๆเขาทำกันน่ะค่ะก็คือทั้งปีมันก็จะเป็นกลิ่นสาหร่ายเพราะตัวเนี้ยค่ะผ่านงานวิจัยมาหมดแล้วนะคะก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น
อ๋อกลิ่นสาหร่ายเลย อืม ครับ
คล้ายๆแบบเป็น superfood
อืม
ค่ะก็คือจะเป็นกากใยอาหารมีโปรตีนสูงเทียบเท่าเนื้อปลาเลยแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าผักใบเขียวทั่วไปแล้วก็มีแคลเซียมค่อนข้างสูง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับกินแล้วไม่อ้วนใช่ไหมครับ
นะคะ ไม่อ้วน <laughs> ไม่อ้วนค่ะ
<laughs> โอเคครับก็พอเราได้ไอ้ตัวไก่ยีที่เป็นแห้งๆแล้วคือสามารถเอาไปทำเมนูอาหารอะไรได้บ้างครับ
ใช่ค่ะก็คือหลักๆเลยก็จะมาทำตัวไกยีก็คือตัวนี้ค่ะเหตุผลที่เรียกว่าไกยีเพราะว่าเขาจะใช้ตัวไก่แห้งตัวเนี้ยค่ะไปย่างไฟให้กรอบแล้วหลังจากนั้นก็ใช้มือยีๆนั่นแหละค่ะเป็นที่มาของคำว่าไกยีแล้วก็ผสมเครื่องปรุงต่างๆก็จะเป็นตัว
อ๋อครับ ครับ อ๋อ อาครับ
งาดำงาขาวหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พวกเครื่องปรุงแต่ว่ากะยีตัวเนี้ยค่ะจริงๆอะถ้าทานเปล่าๆแบบเนี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าแบบดั้งเดิมเลยเนี่ยเขาจะใช้ทานกับน้ำพริกมะเขือเทศ
ครับ อ๋อ ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือน้ำพริกมะเขือเทศก็คือกินคู่กันอ๋อ
เป็นน้ำพริกมะเขือเทศก็จะเป็นคู่กันของคู่กันใช่เขาก็
กินกับข้าวเหนียวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะให้ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกมะเขือเทศแล้วก็มาจิ้มตัวไก่
อืม ครับอืมครับ
แล้วก็จะทำมาเป็นตัวนี้ค่ะเป็นสาหร่ายไก่ผงโรยข้าว
อ๋อ
หน้าตาก็จะเป็นซองประมาณนี้
ครับก็คือเป็นผงโรยข้าวคล้ายๆกับ
ฟูริกาเกะของญี่ปุ่นใช่เป็นแบบเดียวกันเลยแต่ว่าเนี่ยจะเป็นสาหร่ายไทย
ของ ของญี่ปุ่น ใช่ ครับ อาครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นถ้าเปิดออกมาคือจะเป็นลักษณะเดียวกับ
เป็นตัวนี้เลยใช่ค่ะ
แบบนี้เลยแต่อยู่ได้นานกว่า
แบบนี้ก็คือบรรจุในซองฟอยล์ซิปล็อกอะค่ะอยู่ได้6เดือนใช่ก็เป็นการยืดอายุอาหาร
อืมครับ อืม อืม มาได้ข้าวเหนียวมาแล้ว
น้ำพริกมะเขือเทศ
จิ้ม
จิ้มน้ำพริกเยอะๆหน่อย
ก่อน
จิ้มน้ำพริกเยอะ
แล้วก็จิ้มสาหร่ายเยอะ
จิ้ม
จิ้มสาหร่าย
ๆเยอะๆเลยลูก
ผมตับไปเลยนะนี่อย่างงี้นะ
ได้ค่ะ
แบบนี้เลย มาครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> อืม เหมือนไม่ใช่สาหร่ายเลยอะเหมือนแบบเป็นเนื้อสัตว์อะอร่อย
เหมือนหมูหยอง
อืมเหมือนหมูหยองมาก
ใช่ใช่ค่ะจะออกแนวหมูหยอง
อืม ก็นอกจากจะได้กินของอร่อยๆแล้วก็คือยัง สุขภาพดีอีกเนาะก็คือ
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์มากๆเลย
เป็นมังสวิรัติค่ะ
อืม
ไม่ใช้ผงชูรสไม่ใช้วัตถุกันเสียก็คือเด็กๆทานได้ตั้งแต่เด็กๆจนถึงผู้ใหญ่อายุแบบก็คือทุกเพศทุกวัยอะค่ะ
อา โอ้ ครับซองเดียวคือกินกับข้าวได้เลย
ใช่ค่ะ
และเราก็มาถึงแล้วคาเฟ่ลับๆที่ท่าวังผาเนาะนี่เลยด้านหลังเราก็คือเป็นคาเฟ่โรงนาสีขาวกลางทุ่งนาเนาะนี่บรรยากาศคือแบบดีมากนี่ใครชอบถ่ายรูปชอบบรรยากาศทุ่งนาเนาะแนะนำเลยมุมถ่ายรูปเพียบก็คือในร้านคือน่ารักมาก นี่ให้ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนเนาะนี่อันนี้คือจะเป็นตัวคาเฟ่เป็นลักษณะเหมือนโรงนาสีขาวเนาะมีชั้นบนด้วยนี่ชั้นบนชั้น2มองวิวเนาะ นี่บรรยากาศก็จะมีทั้งโซนด้านใน คาเฟ่นะก็จะมีวิวด้านนอกแบบนี้เลยช่วงนี้คาเฟ่ก็เป็นธีมคริสต์มาสเนาะ นี่ถ้ามาหน้านาคือตรงนี้คือจะเขียวหมดเลยเนาะ และตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนชั้น2ของคาเฟ่แล้วเนาะก็ตรงนี้คือจะสามารถนั่งชมวิวภูเขาด้านหลังเนาะแล้วก็เป็นทุ่งนาเนาะถ้ามาตอนช่วงทำนานี่คือแบบสวยมากแต่ถ้าเกิดใครมาช่วง หลังตุลาไปแล้วคือเราก็จะได้เจอกับวิวภูเขาแล้วก็ทะเลหมอกตอนเช้าคือแบบบรรยากาศคือดีมากและเมนูที่เราสั่งไปก็มาแล้วนะครับนี่เลย กาแฟส้มดู น่ารักมาก และอีกหนึ่งเมนูเนาะมาที่วิวนาคือต้องสั่งก็คือนี่เลย พิซซ่าวิวนาเนาะนี่เป็นอันนี้คือเป็นหน้ามันม่วง เป็น2หน้าเนาะนี่เดี๋ยวเรามาชิมกัน มา มากินขนมเลยมีความเป็นมันม่วงกับแป้งพิซซ่าเข้ากันมา เนาะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งพิกัดเนาะที่ใครมาเที่ยวท่าวังผาเนาะก็ไม่ควรพลาดที่จะมาแวะคาเฟ่นี้เนาะไปเที่ยววัดกันแล้วก็มาแวะมาเที่ยวคาเฟ่นั่งชิลเนาะ และนี่คือด้านหน้าห้องพักเราเนาะ ก็มีโต๊ะกินข้าวเนาะก็สามารถสั่งหมูกระทะ มากินได้แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรตะข่ายนอนชิลเนาะ มุมถ่ายรูป มาดูตรงนี้ก่อนเลยนี่ก็คือจะเป็นโซนห้องที่ไว้สำหรับนั่งชิลแช่อ่างแล้วก็แบบมีพวกตู้เย็นพร้อมเนาะนี่คือห้องน่ารักมาก นี่เลยเป็นเตียงนอนน่ารักมากตกแต่งได้น่ารักคือผู้หญิงจะชอบคือแต่ละหลังมีทั้งหมด4หลังคือแต่ละหลังคือจะมีความน่ารัก แตกต่างกันไปเนาะนี่ก็คือจะเป็นธีมโทนสีน้ำตาลเนาะนี่เลย ครีมครีมน้ำตาล ใครที่กังวลว่าท่าวังผากับปัวไกลกันเนาะคือแบบไม่ไกลกันเลยครับขับรถ10นาทีก็ถึงเนาะก็คือเป็นอำเภอที่อยู่ติดกันก็มาพักได้แล้วคือช่วงนี้คือราคาห้องคือแบบ โปรดีมากๆต่อคนนี่คือแบบไม่ถึงพันเนาะก็ยังไงลองตามรอยกันได้เนาะ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับสวนภูรินฟาร์มเนาะที่นี่คือจะทำเกี่ยวกับผักเคล เนาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผักเคลเนาะโอเคเดี๋ยวให้พี่แนะนำดีกว่าว่าทำไมถึงมาปลูกผักเคลที่นี่ครับ
ค่ะก็คือจากการที่ว่าเรามี ข้อมูลเนาะ
อืมครับ
มีข้อมูลความต้องการของตลาด
อืม
ก็คือพี่มีปลูกส่งตลาด
อืมพี่ปลูกส่งตลาดด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกี่ยว ครับแล้วเขาบอกเขาต้องการผักเคล
อืม อืม
ซึ่งพอเราไปศึกษาข้อมูลแล้วก็มันเป็นผักที่ค่อนข้างมีประโยชน์
อืม
แล้วก็เรื่องของการเก็บเกี่ยวคือมันเป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวแล้วเราสามารถเก็บไปได้เรื่อยๆ
อ๋อ
โดยที่แบบไม่ต้องมาตัดปลูกใหม่ตัดปลูกใหม่อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นการ
ครับ
save พลังงานของเกษตรกรด้วยอย่างถ้าของที่พี่ทำ
อืม ครับ
ก็จะมีปั่นขายเนาะปั่นใส่ขวดแล้วก็มีเอาไปทำเป็นข้าวเกรียบ
อ๋อ อ๋อมีข้าวเกรียบด้วยโอ้อยากลองกินข้าวเกรียบจัง
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีไปทำเป็นเคลอบชีสเงี้ยค่ะคล้ายๆผักขมอบชีส
อ๋อ ผักขมฉีกอ๋อครับ
แต่เราใช้เป็นใบเคล
แล้วก็เห็นว่าเหมือนจะกำลังจะมีเป็นผงสำหรับชงด้วยอ๋อ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็จะมีเป็นผงชงดื่ม
อืม น่าจะแบบพกพาไปเวลาไปเที่ยวหรือไปกินที่อื่นง่าย
ก็ ค่ะ ใช่เพราะว่าก็คือพัฒนามาจากการที่เราทำน้ำปั่นเคลขายลูกค้า
อืม
แล้วทีเนี้ยบางทีตัวน้ำผักเคลสดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องอายุการเก็บ
อ๋อครับ
เนาะแล้วก็เรื่องของการจะต้องแช่เย็นอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ได้มาแล้วครับ น้ำดื่มผักแคลเนาะเป็นผักแคลสดๆปั่นเลยเนาะพี่เนาะผสมกับอะไรไหมครับปกติ
น้ำผึ้งมะนาว
ก็คือเป็นผสมน้ำผึ้งมะนาวเข้าไป
ค่ะ
นี่ดูน่ากินนะลองชิมเลยไหม อืมอร่อย ดีกว่าที่คิดเยอะมากเลยแต่ตอนแรกคิดว่าแบบ มันต้องเหม็นเขียวแน่ๆเลยแต่พอกินแล้วคือแบบเหมือนเรากินน้ำผลไม้เนาะแต่มีความคล้ายๆกับ น้ำฝรั่งนิดๆมีความหวานกินง่ายมากๆเลยอะดี ต้องปลูกกันแหละไม่ปลูกก็ต้องมาซื้อของพี่อะไรเนาะ <laughs> ก็นอกจากที่จะมี ผักเคลที่ปั่นเป็นแบบสดๆอย่างนี้เนาะก็จะมีเป็นที่พี่เราที่เราคุยกันก็คือเป็นตัวนี้
ครับ ค่ะ
ก็จะเป็นข้าวเกรียบผักเคลเนาะนี่เลย เป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็คือเอาผักเคลมาทำ เลยยังไงมันทำปกติก็คือทำยังไงครับตัวข้าวเกรียบ
ถ้าตัวข้าวเกรียบเนี่ยมันก็คือมาจากเอาเคลผงด้วยเป็นการผสมผสานระหว่างเคลผง
เคลผง อ๋อนี่ไง นี่
แล้วก็เคลสด ค่ะก็คือจะมีทั้งสดทั้งผงอยู่ในนี้
อืม ครับ
แล้วก็ปรุงรสแต่ไม่ใส่ผงชูรสนะคะแต่เป็นพวกกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ ครับ อ๋อแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นซองแบบนี้ก็คือ ออกมาเป็นเทมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
นี่
อันนี้ก็คือทอดด้วยน้ำมันรำข้าวนะคะ
อ๋อก็คือทุกอย่างก็คือเพื่อสุขภาพหมดเลย
ค่ะ
กินแล้วไม่อ้วนแน่ๆ
<laughs> ห้ามกินเยอะ
<laughs> ห้ามกินเยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมตัวผักเคลทอดเนาะทอดกรอบเนาะใช่นี่เป็นข้าวเกรียบเนาะมา
ค่ะเป็นข้าวเกรียบ
อร่อยอีกแล้วอะ <laughs> กินง่ายแล้วคือแบบถ้าเกิดแบบนั่งกินดูหนังเนี่ยโอ้โหสบายเลย อืม
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
อืม
ปีใหม่
ก็คือเป็นของฝากใครมาเที่ยวน่านนี่คือต้องซื้อกลับบ้านอะเนาะ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพิกัดเที่ยวที่ปัวเนาะก็คือเป็นพิกัดเที่ยวในน่านเลยก็ได้ว่าได้เนาะใครมาน่านก็คือต้องมาแวะถ่ายรูปแบบนี้ นี่เลยกับถนนหมายเลข3เนาะก็คือช่วงนี้คือเป็นช่วงวันหยุดคนก็จะแวะถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะ นี่เลยดูจากจำนวนคนนะนี่ตรงนี้ก็คือเป็นหนึ่งมุมถ่ายรูปที่ใครมาน่านแล้วก็ไม่ควรพลาดเนาะด้านหลังเราก็คือจะเป็นถนนหมายเลข3นี่เลย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะที่อยู่ที่อำเภอปัวเนาะก็คือเป็นทางก่อนขึ้นอำเภอบ่อเกลือเนาะก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เนาะนี่เลย นี่เลยคือเป็นมุมที่เป็นถนนเลข3เนาะนี่เลยนี่ เมื่อกี้คือเราก็แวะถ่ายรูปกับ จุดแลนด์มาร์คของที่น่านเนาะใครมาเที่ยวน่านก็ต้องมาแวะ ตรงจุดนี้เนาะก็คือถนนหมายเลข3นั่นเองก็ตรงนี้คือจะอยู่ที่อำเภอปัวเนาะเป็นทางที่จะขึ้นไปอำเภอบ่อเกลือเนาะก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ใครมาเที่ยวน่านก็ต้องมาถ่ายรูปกับถนนหมายเลข3ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ถนนสวยมากๆเนาะก็สามารถแวะมาถ่ายรูปกันได้เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวเราขับรถไปเที่ยวตามโซนต่างๆของโซน ปัวท่าวังผาเชียงกลางเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีที่ไหนน่าเที่ยวตามกันบ้างเนาะก็ไป และตอนนี้เราก็ขึ้นมาตามทางเนาะตรงทางขึ้นตรงบริเวณฝายเนาะเดินผ่านป่าของชุมชนมาบรรยากาศดีมากมีเสียงน้ำไหลแล้วก็ เป็นธรรมชาติแบบใครที่ชอบแบบธรรมชาติ อากาศดีๆก็คือแนะนำเลย ก็เป็นทางบนเนินเขาเนาะก็คืออยู่ริมกับวังศิลาแลงเลยก็มีเกาะเชือกลง เล็กน้อย และเราก็มาถึงแล้วตรงนี้เอง ตรงนี้ก็คือจะเป็นพิกัดที่ ทุกคนมาถ่ายรูปกันเนาะนี่แต่ตอนนี้คือน้ำไม่ลึกคือดูลักษณะหินก็คือ สวยงามแต่ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นเหมือนลักษณะฝายด้วยเนาะก็ยิ่งมาตอนช่วงหน้าแล้งคือสามารถลงไปเดินถ่ายรูปได้เนาะ นี่ด้านหลังเราก็คือนี่เลยวังศิลาแลงเนาะ ก็หินก็คือลักษณะเป็นร่องน้ำ โดนน้ำกัดกร่อนคือสวยงามมากๆนี่ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านล่างของวังศิลาแลงแล้วเนาะก็ด้านหลังเราคือจะเป็นตัววังศิลาแลงเนาะนี่เลยก็เป็นลักษณะเป็นร่องน้ำแล้วก็มีหินที่ถูกน้ำกัดกร่อนเป็นรูปทรงแบบผิวน้ำเนาะคือเป็นแบบคือรูปทรงแปลกตาเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่ห้ามพลาดเลยเนาะที่ เวลามาเที่ยวปัวเนาะนี่เลย ก็แนะนำว่าคือให้มาตอนช่วงน้ำน้อยๆเนาะคืออย่างช่วงธันวาที่เรามาคือน้ำน้อยมาก แล้วก็ สามารถเนี่ยลงมาถ่ายตรงด้านล่างนี้ได้เลยนี่มุมคือสวยมากก็สำหรับใครที่มาเที่ยวปัวเนาะมาน่านเนาะแนะนำเลยว่าเป็นอีกหนึ่งพิกัดที่ไม่ควรพลาดที่มาถ่ายรูปเนาะไป เราก็แวะเติมพลังกันนี่เลยที่ก๋วยเตี๋ยวบ้านร้องเนาะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของที่ปัวเนาะ ก็ช่วงกลางวันก็คือคนเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคนเนาะแต่คือแบบที่สั่งไปคืออันนี้เป็นเนื้อ รวมเนาะคือน่ากินมาก นะมาลองชิมกันคือก่อนหน้านี้คือเคยมากินแล้วนะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบโอ้ถ้ามาปัวมาน่านนี่คือต้องแวะมากินทุกครั้งเลย น้ำซุปเข้มข้น ชิมเนื้อดีกว่าเนื้อ เนื้อนุ่มตุ๋นละมุนมากใครชอบกินเนื้อเนาะแนะนำเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อย สังเกตได้ถ้าเกิดใครมาแถว บ้านร้องเนาะก็ ร้านอยู่ติดถนนคือรถจอดกลางวันเต็ม ทุกวันถ้าวันไหนเปิดก็เดี๋ยวเราเติมพลังกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันไป กิน และตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นไปที่พักของเราเนาะก็เป็นโฮมสเตย์เปิดใหม่เนาะอยู่ที่บ้านเกวด เนาะอำเภอเชียงกลางเนาะแต่เราขึ้นทางฝั่งสกาดเนาะก็ขับรถมาจอดแล้วก็มี ลุงเจ้าของที่พักมารับเนาะนี่เลยก็ ทางจริงๆแล้วคือ รถเก๋งหรือรถยกสูงมาได้นะแต่เป็นทางลูกรังแต่ถ้าใครไม่อยากขับมาก็ให้ทางที่พักมารับได้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่พักกันเนาะว่าจะเป็นยังไงก็ระหว่างนี้กำลังเดินทางจากตรงสกาดประมาณ8กิโลก็จะถึงที่พักเนาะ ไป นี่เลยบรรยากาศ และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วเนาะโฮมสเตย์ที่เรา มาพักสำหรับทริปนี้ ชื่อว่าบ้านชาในป่าลึกเนาะก็เป็นโฮมสเตย์อยู่ที่บ้านเกวดเนาะสำหรับบ้านพักนี้คือชั้นล่างจะเป็นคาเฟ่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอไปชิม พวกชากาแฟกันเนาะแล้วก็ ด้านบนจะมี2ห้องพัก ก็สามารถพักเป็นกรุ๊ปหรือ มา4คนหรือ 5-6 คนนี้ก็พอเสริมได้เนาะก็เดี๋ยวพาไปดูห้องพักห้องแรก ก็เป็นบ้านไม้2ชั้นเนาะแล้วก็มีห้องนอนด้านในก็คือเป็นไม้ดูอบอุ่นคือน่ารักนะ นี่ ในห้องพักก็จะมีพัดลมให้แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีที่แขวนผ้าเนาะที่นอนคือแบบ นุ่มอยู่นะ อันนี้คือห้องแรกเนาะห้องป่าลึก ไปดูห้องที่2กันเนาะห้องที่2ก็คืออยู่ ข้างๆกันคือตรงนี้คือจะมีทางขึ้นมาจากด้านล่างเนาะแล้วก็จะมีโซนให้นั่งเล่นอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ย นั่งชิลเล่นเนาะแล้วก็ ห้องบ้านชาเนาะ ชื่อว่าเป็นห้องบ้านชา นี่เลย ก็ลักษณะห้องก็คล้ายกันเลย มีทุกอย่างคล้ายกันห้องขนาดเท่ากัน นี่ ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันเนาะห้องน้ำของที่นี่ก็คือจะอยู่บริเวณด้านนอกเนาะนี่ก็จะมี2ห้องสำหรับ แต่ละห้องเลยแต่ก็คืออยู่แยกออกจากห้องนอนเนาะก็จะมี นี่เลยก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยเนาะเป็นชักโครกมีทุกอย่างครบ สำหรับห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็มีชักโครกอยู่ด้วย นี่เลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมอ่างล้างหน้าครบนี่ แล้วพอมาถึงที่พักก็คือก็จะมีอาหารเย็นมาให้เนาะก็คือจะมีอาหารของชาวบ้านเนาะอาหารบ้านๆแล้วก็จะมีชุดหมูกระทะเนาะก็คือสามารถเลือกสั่งได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะนี่เป็นชุดขันโตกโฮมสเตย์ของโฮมสเตย์เนาะนี่เลยก็จะมีไก่ทอดมะแขวนเนาะมีผัดผัก แล้วก็ต้ม จืดไข่เจียวอันนี้น่าจะเป็นลาบป่ะไม่แน่ใจ นี่แล้วก็เป็นน้ำจิ้มต่างๆเนาะ เซตหมูกระทะคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากนี่แล้วเราเตรียมมาม่ามาด้วย <laughs> มีผลไม้ให้แล้วก็มีเตาพร้อมเลย สำหรับวันนี้เนาะเราขึ้นมาค่อนข้างดึกเลยเพราะว่า รถมีปัญหานิดหน่อยเนาะก็เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้เช้าเนาะว่าเราจะเจอกับบรรยากาศแบบไหนเนาะจะเจอหมอกหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูคาเฟ่กันด้วย ก็วันนี้ก็คือเดี๋ยวกินข้าวพักผ่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เนาะ สวัสดีตอนเช้าครับ นี่เลยอยากให้เห็นบรรยากาศคือแบบวิวสวยมากจากที่พักเนาะ นี่เมื่อเช้านี่คืออากาศเย็นมากคืออากาศประมาณ15องศาเนาะนี่เลยกับวิวจากที่พักเนาะวิวภูเขา นี่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่คือแบบหมอกนี่เต็มนี่เลย มาดูอาหารเช้ากันเนาะก็เป็นเซตข้าวต้มจัดมาบนขันโตกมานี่น่ากินมากเลยนี่ ก็จะเป็นข้าวต้มเนาะ โอ้ข้าวต้มทะเลด้วย ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเสร็จก็เดี๋ยวลงไปคาเฟ่ด้านล่างที่พักเนาะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปชิมชาเห็นเมื่อวานเนี่ยน้องบอกว่ามีชา ของที่นี่เนาะก็เดี๋ยวไปชิมว่ารสชาติเป็นแบบไหนเนาะไป และนี่เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ด้านล่างที่พักแล้วเนาะนี่เลยก็มาสั่งกาแฟกินก็ที่นี่คือจะมีกาแฟจากหลายๆที่ของน่านเลยเนาะอย่างตัวนี้ก็คือสั่ง จาว่าของมณีพฤกษ์มาเนาะ เป็นกาแฟเย็น ดีนี่แล้วคือตัวคาเฟ่คือสามารถมองเห็นวิวได้เหมือนที่พักเนาะแต่ก็คือจะต่ำลงหน่อยก็สำหรับใครที่มาบ้านเกวดเนาะก็แวะมาคาเฟ่หรือจะมาพักที่นี่ก็ได้เนาะก็ใครอยากเจอหมอกเยอะๆก็แนะนำมาช่วงตุลาพฤศจิกาเนาะแต่ทางเข้ามาก็จะลำบากหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากเจออากาศเย็นๆก็คือมาช่วงนี้เลยพฤศจิกาธันวามกรานะกุมภาก็น่าจะยังได้อยู่ นี่
น่าน ยังคงเป็นจังหวัดที่มากี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ด้วยความสวยงามของสถานที่ ผู้คนที่น่ารัก จึงทำให้หลายๆคนพอได้มาเที่ยวน่าน ต้องตกหลุมรักไปตามๆกัน อย่างทริปนี้บอกเลยว่าเป็นทริปที่ได้ทั้งเที่ยว พักผ่อน ได้เจอผู้คน ได้สัมผัสวิถีชีวิต และได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แปรรูปการเกษตรของน่าน ยิ่งทำให้รู้สึกชอบน่านขึ้นไปอีก ใครที่กำลังหาที่เที่ยว หาที่พักผ่อนอยู่ แนะนำเลยว่าอยากให้มาลองเที่ยวน่านสักครั้งสองครั้ง แล้วจะหลงรักน่านเหมือนผม นอกจากจะมาเที่ยวน่านแล้ว ก็อย่าลืมมาช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคนที่น่านกันด้วยนะครับ จะซื้อเป็นของฝากให้คนอื่นๆ หรือจะซื้อเป็นของตัวเองก็ได้ คือมีสินค้าหลากหลายอย่างมากๆ ที่แปรรูปจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของคนที่น่าน ถือว่าได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งของดีๆไปใช้ และยังช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของคนที่น่านอีกด้วย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว หรือจะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า